คือ Mavs ในตอนนี้ค่ะไม่มีทางลุ้นอะไรได้เลย แล้วแบบนี้พวกเขาจะเดินหน้าต่อไปยังไงดีคะและบรรยากาศของทีมจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ย
OKC Thunder ชนะในบ้าน 5 เกมติด ในขณะที่ Golden State Warriors เล่นเกมเยือนนะครับ ตอนนี้เนี่ยชนะ 1 แพ้ไป 6
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนนะมิตุกันไม่ได้ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ และตอนนี้นะคะ ข่าวที่เรียกว่าเป็นข่าวใหญ่และเป็น breaking news เลยค่ะมิเน่นั่นก็คือข่าวที่ Nico Harrison นะคะ โดนไล่ออกจากตำแหน่ง GM ของ Dallas Mavericks เป็นที่เรียบร้อยค่ะ เรียกว่าแฟนบาสอย่างพวกเรานะคะ ทั่วโลกเลยค่ะ ให้ความสนใจกับข่าวนี้มากๆเลยนะคะ เมื่อวานนี้เราเพิ่งทำคลิปสั้นไปเองค่ะมิเน่ว่าเอ๊
ใช่
Nico เนี่ยจะอยู่จนถึงช่วงกลางฤดูกาลหรือเปล่า แต่ไหนได้พอทำคลิปสั้นไปปุ๊บพอปล่อยไปปุ๊บนะคะ ตอนกลางคืนค่ะก็มีข่าวเลยค่ะว่าเจ้าของทีมอย่างแพทริกดูมอนนะคะ ทนไม่ไหวละ ตัดสินใจไล่ Nico ออกค่ะ รายละเอียดเป็นยังไงบ้างคะ
ก็สืบเนื่องมาจากการเทรดเมื่อ 9 เดือนที่ผ่านมานะครับเวลาผ่านไปเร็วเหลือเกิน
ค่ะ อืม
มันก็พิสูจน์แล้วว่าการเทรดที่ว่านั้นเนี่ยมันล้มเหลว พวกเขาส่ง luka แลกกับแอนโทนีเดวิสและก็แม็กคริสตี้รวมถึงสิทธิ์รับรอบแรกเพียงแค่สิทธิ์เดียว อันนี้นี่ถือว่าเป็นอะไรที่แย่มากๆเลยนะครับสำหรับตำแหน่ง GM นักกีฬาที่มีศักยภาพสูงเหลือเกินอย่าง luka ในวัย 26 ปี ตัวของเขาเนี่ยรักทีมมากๆนะครับรักฐานแฟนที่ดัลลัสมากๆเลย
อือฮึ
แล้วก็ไม่ได้อยากจากทีมไปไหนเลย และเอาแอนโทนีเดวิสในวัย 30 กว่าปีนะครับที่ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเปรียบเป็นภูเขาเนี่ยเพื่อนๆลองเห็นภาพเลยนะ luka เนี่ยยังไม่ถึงยอดเขาด้วยซ้ำไป
ค่ะ
ในขณะที่แอนโทนีเดวิสเนี่ยน่าจะกำลังเริ่มเดินลงเขาแล้ว อันนี้คือภาพเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้เห็นอย่างชัดเจนเลย และประกอบกับตัวของแอนโทนีเดวิสเนี่ยขึ้นชื่อเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บ พอเข้ามาปุ๊บก็มีอาการบาดเจ็บจริงๆนะครับ มันก็เลยยิ่งเป็นความเซ็งของแฟนๆ Dallas Mavericks มากๆเลย และในเวลานี้ตัวของเขาก็บาดเจ็บอยู่ ดวงของ Nico รวมไปถึงดวงของ Dallas Mavericks ไม่ดีเลยครับ ไครีเออร์วิงก็มีการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าเข่าฉีกอีก ยังไม่ได้ลงสนามทำการแข่งขันเลย และก็ยังไม่รู้ว่าจะกลับมาได้เมื่อไหร่ มันยิ่งทำให้สถานการณ์ต่างๆของดัลลัสในเวลานี้แย่ลงไปอีก
จริงค่ะ เพราะว่าในสนามนะคะ เราได้ยินค่ะแฟนๆตะโกนให้ไล่ Nico ออกซ้ำแล้วซ้ำเล่าเลยจริงๆนะคะ เพราะว่าตั้งแต่มีการเทรด luka ออกไปเมื่อ 9 เดือนที่แล้วค่ะ ตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เราก็เห็นความไม่พอใจอย่างรุนแรงมากๆเลยค่ะของแฟนๆ Dallas Mavericks ซึ่งตัวพวกเราเองเนี่ยก็เข้าใจจริงๆว่าทำไมถึงไม่พอใจ เพราะถ้าเราเป็นแฟนเราคงจะรู้สึกเสียใจแล้วก็ผิดหวังอย่างมากๆเลยค่ะ
เข้าใจ
กลายเป็นเหมือนเมฆดำนะคะ ที่คลุมเครือแล้วก็ปกคลุมทีมไว้ค่ะ จนในที่สุดเจ้าของทีมอย่างแพทริกดูมอนก็ทนไม่ไหวแล้วจริงๆค่ะ แล้วก็ตัดสินใจหาคนรับผิดชอบค่ะเอมิเดก็ไล่ Nico Harrison ออกอย่างที่เป็นข่าวนี่แหละค่ะ
ใช่ครับ ประกอบกับผลงานของ LA Lakers ที่นำโดย luka ที่พวกเขาเทรดไป กลับมีผลงานดีมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ชนะ 8 แพ้ 3 ซึ่งมันสวนทางกับ Dallas Mavericks ที่ตอนนี้ชนะ 3 แพ้ 8 luka ในกดระดับ 30 แต้ม 40 แต้มเป็นว่าเล่นเลยนะครับ ทั้งที่ LeBron James ยังไม่ได้ลงสนามทำการแข่งขันเลยแม้แต่เกมเดียว ทุกคนในทีมของ LA Lakers ต่างก็ดูเล่นดีขึ้น บรรยากาศในทีมก็ดูดีไปหมดเลยนะครับ
จริง
มันยิ่งเหมือนเป็นตัวเร่งเป็นสารกระตุ้นทำให้แฟนๆ Dallas Mavericks ยิ่งเครียด ยิ่งกดดันฝ่ายบริหารยิ่งกดดันยิ่งแค้นหนักขึ้นเรื่อยๆเลย หันมามองในส่วนของดัลลัสกันบ้างนะครับ ตั้งแต่ที่ทีมเทรดแอนโทนีเดวิสเข้ามา ตัวของ AD เพิ่งลงสนามได้เพียง 14 เกมเท่านั้นเองนะครับ
อืม
มันน้อยมากๆเลย ค่าเฉลี่ยในการทำแต้มจำนวนนาทีในการลงสนามของ AD ก็ต่ำกว่าตอนที่อยู่กับ LA Lakers อย่างเห็นได้ชัดเลย ร่างกายก็ไม่ดี ก่อนหน้านี้เนี่ยทางฝ่ายบริหารของดัลลัสนะครับอย่าง nico เนี่ยเขาก็บอกเลยว่าเขาไม่ค่อย happy ไม่ค่อยพอใจกับการรักษาร่างกายของ luka เนี่ยปล่อยให้ร่างกายอวบดูอ้วน แล้วก็ไม่ค่อยเล่นเกมรับนู่นนั่นนี่เต็มไปหมดเลย แต่ถ้าเกิดมองอีกมุมหนึ่งเนี่ยตัวของ luka เองเขาเจอปัญหาการบาดเจ็บที่บริเวณน่อง
ใช่ ค่ะ
มันก็ทำให้ตัวของเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะทำร่างกายใดๆได้ ไม่สามารถที่จะอยู่ในสภาพร่างกายปกติของตัวเขา หันมามองทาง AD บ้างครับ มันเหมือนเวรกรรมตามทันยังไงบอกไม่ถูก ช่วงปิดฤดูกาลเขาก็ต้องไปผ่าตัดรักษาจอประสาทตาที่ว่านะครับ และพอกลับมาก็มีอาการบาดเจ็บที่น่อง ร่างกายของ AD ก็ดูอวบดูน้ำหนักเพิ่มขึ้นตามข่าวอย่างเห็นได้ชัดเลย มันเป็นลักษณะแบบเดียวกันยังไงบอกไม่ถูกนะครับ ซึ่งมันตรงกันข้ามกับ luka ที่ในช่วงปิดฤดูกาลเนี่ยฟิตซ้อมร่างกายกลายเป็น luka ในร่างซูเปอร์ไซย่ากดแต้มเป็นว่าเล่นเลย มันยิ่งทำให้อะไรต่างๆของ LA Lakers ดีขึ้นอย่างชัดเจน ค่าเฉลี่ยในการทำแต้มของ luka ตอนนี้เนี่ย37 แต้มต่อเกมนะครับ นี่มันสุดยอดเหลือเกิน
ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ค่ะตัวของ nico เองเขาก็จะพูดใช่ไหมคะเอมิเน่เขาบอกว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยคือถูกต้องเวลาเท่านั้นจะเป็นการพิสูจน์ค่ะเขาบอกว่าเขาเชื่อเหลือเกินเลยค่ะว่าเกมรับนี่แหละจะทำให้คุณเป็นแชมป์แต่ถ้าหากว่าคุณมีเกมรับที่ดีและถ้าเกมบุกมันไม่ไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าคุณจะเอาแต้มจากไหนแล้วจะเดินหน้าไปถึงแชมป์ได้อย่างไรค่ะเพราะว่าดูตอนนี้ค่ะ Dallas Mavericks เนี่ยขาดพลังในการทำแต้มมากๆเกมบุกนะคะมีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มต่ำที่สุดของลีกเลยค่ะการขาด
ใช่
luka ค่ะคือการขาดผู้เล่นที่จะมาสร้างสรรค์เกมบุกให้กับทีมตัวเองเลยจริงๆนะคะขาดตัวทำแต้มหลักค่ะอย่างที่เอมินเอบอกเลยนะคะตอนนี้พวกเขาขาดไครีค่ะการขาดไครีคือการขาดผู้นำทีมนะคะการขาด point guard ลองใช้คูเปอร์แฟลกค่ะก็ไม่ได้ลงตัวขนาดนั้นและทำให้ผลงานของคูเปอร์แฟลกเนี่ยดูไม่ดีด้วยพอเวลาจะใช้ดีโรนะคะตัวดีโรเองก็ไม่ได้รับความไว้วางใจขนาดนั้นอีกต่างหากค่ะและยังไม่พอค่ะการยิง3คะแนนตอนนี้คือแย่ที่สุดของลีกค่ะทั้งจำนวนการยิงลงแล้วก็เปอร์เซ็นต์การยิงลงนะคะเฉลี่ยอยู่ที่ 9.4 ลูกต่อเกมด้วยเปอร์เซ็นต์ค่ะ 29.5% โดยเฉพาะเคลย์ทอมสันค่ะตอนนี้ก็ยิงแย่แบบไม่น่าเชื่อไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับเคลย์เหมือนกันนะคะการ assist ตอนนี้ก็อันดับ 28 ของลีกค่ะ 23.3 ครั้งต่อเกมคือ Mavs ในตอนนี้ค่ะไม่มีทางลุ้นอะไรได้เลยแล้วแบบนี้พวกเขาจะเดินหน้าต่อไปยังไงดีคะและบรรยากาศของทีมจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ย
ก็เชื่อว่าหลังจากที่พวกเขาไล่ nico ออกเนี่ยนะครับบรรยากาศต่างๆในทีมน่าจะค่อยๆดีขึ้น โดยเฉพาะบรรยากาศในสนามทำการแข่งขัน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยบรรยากาศเหมือนว่าเราเล่นอยู่ในบ้านตัวเอง แต่ว่าแฟนๆในสนามเนี่ยต่างก็กดดันอยากจะให้ทีมแพ้เพื่อให้ฝ่ายบริหารเพื่อให้เจ้าของทีมไล่
ค่ะ
nico ออก นี่มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ตอนนี้เนี่ยเขาไล่ nico ออกแล้ว จุดนี้เนี่ยน่าจะค่อยๆดีขึ้นครับ
ซึ่งตามข่าวนะคะไอเดียการเทรดต่างๆทุกอย่างเลยค่ะมาจาก nico harrison ค่ะแล้วก็แน่นอนค่ะเขาต้องได้รับการยอมรับจากเจ้าของทีมอย่างแพทริกดูมอนนะคะซึ่งเขาก็ใช้เวลานานพอสมควรเลยค่ะที่จะอธิบายเกลี้ยกล่อมให้ดูมอนนะคะเห็นด้วยแล้วก็ตัดสินใจเดินหน้าในการเทรดค่ะซึ่งเจ้าของทีมอย่างแพทริกดูมอนเองก็ยอมรับค่ะเมื่อผลลัพธ์มันไม่ได้เป็นไปอย่างที่คาดหวังเอาไว้ค่ะก็ต้องมีคนรับผิดชอบนะคะแล้วเขาก็ตัดสินใจแยกทางกับ nico harrison ค่ะและขอโทษแล้วก็ขอร้องให้แฟนๆทีม Mavs นะคะสนับสนุนทีมกันต่อไป ทั้งหมดทั้งปวงค่ะที่กล่าวมาทั้งหมดไม่ว่าจะขอโทษไม่ว่าจะออก statement หรือว่าจะมาออกแถลงการอะไรก็แล้วแต่ค่ะเอมิเน่หรือว่าจะไล่ nico harrison ออกก็ตามทีเถอะมันก็ไม่สามารถทำให้แฟนๆทีม Mavs ได้ตัว luka กลับมาแล้วคือ
ถูกต้อง
luka นี่ก็คือจบแล้วจริงๆค่ะถามว่าแล้วแบบนี้พวกเขาจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรดีคะ
ตอบยากมากเลยครับ คือตอนนี้เนี่ยทาง Dallas Mavericks ต้องใช้ผู้ช่วย GM นะครับ2คน
อือฮึ
นั่นคือ Michael Finley นะครับแล้วก็ Matt Riccardi ขึ้นมาทำหน้าที่แทน nico Harrison ชั่วคราวไปก่อน ว่าพวกเขาจะเดินหน้ายังไงต่อ จุดนี้เนี่ยต้องย้อนกลับไปให้เพื่อนๆตั้งคำถามตัวเองว่าถ้าเกิดสมมติณเวลานี้เนี่ยเป็นเจ้าของทีม Dallas เป็นฝ่ายบริหาร Dallas จะเดินหน้ายังไง เพราะมันเหมือนกับทีมตอนนี้เนี่ยเดินทางมาถึงทางแยกต้องตัดสินใจแล้วล่ะ
ค่ะ
จะไปซ้ายจะไปขวาดี ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ตอนแรกเนี่ยมันไม่ควรจะเกิดทางแยกแบบนี้ขึ้น เพราะว่าย้อนกลับไปถ้าเกิดทุกคนจำกันได้ดัลลัสเนี่ยทุ่มทุกอย่างสร้างทีมรอบๆตัวของ luka พวกเขาเสียสิทธิ์
อือฮึ
draft รอบแรกไปมากมายเลยนะครับ ไม่สามารถที่จะควบคุมสิทธิ์ draft รอบแรกของตัวเองในปี 2027 ถึงปี 2030 ได้ อันนี้เนี่ยเพราะว่าเขาสร้างทีมรอบๆตัวของ luka แล้วอยู่ดีๆมาเปลี่ยนแผนมีการเทรด luka เกิดขึ้น แม้ว่าจะได้สิทธิ์ draft ของ LA Lakers มาก็ตามนะครับ แต่มันก็ยังไม่สามารถที่จะเดินหน้าต่อได้อย่างที่ควร ดังนั้นสิ่งที่ nico เคยบอกอย่างที่แอดมินตูนบอกตะกี้เนี่ยบอกว่าอีกสัก 3-4 ปีข้างหน้า หรือว่าใช้เวลาสักพักนึงเนี่ยสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันจะต้องถูกต้องและเวลามันจะตอบทุกอย่างเอง
อือฮึ
มันอาจจะใช้ไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าถ้าเกิดรออีก 3-4 ปี มันอาจจะแย่ไปกว่านี้ก็เป็นไปได้ ดังนั้นการกลับมาของแอนโทนีเดวิสครั้งนี้เนี่ยที่ก็ยังไม่รู้นะว่าจะเมื่อไหร่
อืม
ผลงานเขาจะเป็นยังไงมันไม่ใช่แค่เรื่องเดียวแล้วนะครับ ณ เวลานี้เนี่ยไปไปมาๆฝ่ายบริหารของดัลลัสอาจจะต้องมองหาแล้วว่าตลาดการเทรดของแอนโทนีเดวิสเนี่ยมันจะมีดีมากพอหรือเปล่า
ค่ะ
ที่จะทำให้ทีมสามารถต่อยอดไปได้ในอนาคต
อืม
ตอนนี้เนี่ยตัวของแอนโทนีเดวิสมูลค่าการเทรดก็อาจจะไม่ได้ดีแล้วนะครับ เพราะว่าตัวของเขามีปัญหาการบาดเจ็บจริง ๆ ดังนั้นทางทีมเนี่ยอาจจะต้องรีบเพราะว่าถ้าเกิดช้าไปกว่านี้เนี่ยมูลค่าการเทรดของ AD อาจจะยิ่งน้อยไปกว่านี้ก็เป็นไปได้ ประกอบกับณเวลานี้เนี่ยพวกเขามี super rookie นะครับอย่างคูเปอร์แฟลกที่ตอนนี้ค่อยๆผลงานดีขึ้นเรื่อยๆนะ
อะฮะ
ล่าสุดก็เพิ่งทำแต้มมากที่สุดในชีวิตของตัวเองไป และเขาก็มีสิทธิ์ draft รอบแรกของตัวเองปี 2026 ที่จะถึงนี้ อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นหมากที่สำคัญและก็น่าคิดมากๆเลย ซึ่ง draft class ปี 2026 ก็ว่ากันว่าเป็นหนึ่งใน draft class ที่น่าจะดีมากๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับ พวกเขาอาจจะตัดสินใจก็เป็นไปได้นะว่าโอเค ในฤดูกาลนี้ทุกอย่างมันแย่ไปหมดแล้ว
ค่ะ
เราก็เตรียมตัวแพ้ไปลุ้นหวย draft ดีไหม
เอางั้นเลยนะ
สร้างทีมรอบๆคูเปอร์แฟลกไปเลย อันนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือก อันนี้เป็นสิ่งที่น่าคิดเหมือนกันนะครับ แล้วสมมุติว่าได้ draft ที่ดีเข้ามาเหมือนถูกโชคดีได้ถูกได้หวย draft เข้ามาอีก อันนี้มันอาจจะเป็นการพลิกไปเลยก็ได้ ถ้าเกิดยังเดินหน้าต่อแบบนี้เนี่ยมันเป็นการเดินหน้าแบบ2ไทม์ไลน์มันอาจจะไม่ไหวก็ได้นะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิด AD ยังเจ็บต่อแบบนี้อีก ไครีกลับมาจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ มันก็จะมาดึงคูเปอร์แฟลกหรือเปล่า
อืม
สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่โอ้โหดัลลัสต้องคิดหนักมากๆเลย แล้วเจ้าของทีมคนใหม่อย่างแพทริกดูมอนจะยอมหรือเปล่า แต่เชื่อว่าแฟนๆดัลลัสเนี่ยเข้าใจนะ ถ้าเกิดพวกเขาตั้งใจที่จะแพ้แล้วลุ้นหวย draft เนี่ยเขาก็พอจะรับได้เพราะว่าตอนนี้ไล่ nico ออกไปแล้ว แต่เจ้าของทีมเนี่ยจะเล่นด้วยหรือเปล่า สิ่งนี้เนี่ยแหละครับมันเป็นสิ่งที่ ต้องพิจารณากันหนักมากๆเลย
จริงๆ พอฟัง option นี้ที่แอดมินเอพูดแล้วส่วนตัวตูนเองก็เห็นด้วยนะคะ เพราะว่าในที่สุดแล้วว่าการกักกักแบบนี้มันก็ไปไหนได้ไม่ไกลอยู่ดีเนาะแล้วก็ตอนนี้ค่ะเป็น
ต้องใช่
step แรกที่เจ้าของทีมทำถูกต้องแล้วคือไล่ Nico Harrison ออกไปค่ะทำแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันทำให้แบบความกดดันต่างๆของทีมมันค่อยๆหายไปนะ
ใช่ใช่
คือจะทำให้แบบแฟนๆเนี่ยน่าจะ support ทีม Dallas Mavericks เนี่ยมากยิ่งขึ้นเหมือนเดิมด้วยค่ะ
ใช่
แต่ก็ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้จำได้มาตั้งแต่ตอนที่ trade Luka มา LA Lakers แต่ตูนยังบอกว่าเป็นแชมป์เป็นแชมป์เอมิเน่ก็บอกว่าเดี๋ยวคอยดูนะ lakers จะดีขึ้นแบบเห็นได้ชัด คือตอนนั้นน่ะมันยังแบบก้ำก้ำกึ่งกึ่งๆเนาะยังดูไม่ออกแต่ว่าทำไปทำมาไม่น่าเชื่อเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นได้เร็วขนาดนี้ค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแหละ
ใช่
ถ้าเรามองจริง ๆ แล้วอะค่ะก็น่าเสียดายแทน Nico เหมือนกันนะคะเอมิเน่เพราะถ้าหากว่า AD ไม่เจ็บไครีไม่เจ็บอยู่กันครบๆได้คูเปอร์แฟลกมาอีก
อืม
จริง ๆ ถ้าย้อนกลับไปอะตอนที่พวกเขาได้ draft อันดับหนึ่งอย่างคูเปอร์แฟลกอะโอ้โหดูแบบสถานการณ์ของ Nico มันดีขึ้นมากแล้วนะคือทุกสิ่งทุกอย่างมันกลับกลายเป็นว่าจังหวะมันไม่เข้าที่ไม่เข้าทางไปหมดเลยค่ะ
ใช่ ใช่
ถ้าเกิดอยู่กันครบๆจริงๆแล้ว มันก็อาจจะดีได้แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ไม่เกิดขึ้นไง แล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดยังไงบ้างให้เพื่อนๆคอมเมนต์มาคุยกันดีกว่าค่ะ ทีนี้เรากลับเข้าสู่เกมในวันนี้กันบ้างนะคะนิวยอร์กนิกส์ค่ะรับการไปเยือนของเมมฟิสกริซลี่เป็นยังไงบ้างคะเอมิเน่รู้สึกเหมือนแบบปรับอารมณ์ไม่ค่อยทันเท่าไหร่เลย
เมมฟิสกริซลี่ไม่ไหวจริงๆนะครับนี่ก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่มีปัญหาภายในอยู่ผ่านไปแค่ท้าย quarter แรกเท่านั้นเองครับทุกอย่างก็ค่อยๆหายไปครับนิวยอร์กนิกส์หนีห่างไปเรื่อยๆจามอรันในเกมวันนี้ทำ
อืม
double double ก็จริงนะครับ16แต้ม10 แอสซิสต์แต่ยังยิงในภาพรวมไม่ดีเลยครับยิงอยู่ที่ 28% เท่านั้นเองซานติอเดลมากับจาเรนแจ็กสันจูเนียร์ก็พยายามเต็มที่แล้วนะครับคนละ19แต้มเมมฟิสที่กำลังไล่บี้กันอย่างสนุกเลยอยู่ดีๆก็มาโดนนิวยอร์กนิกส์ run ในช่วงท้าย quarter แรกนะครับ 12-0 หลังจากนั้นก็ไม่มีทางกลับมาได้เลยครับหนีห่างไปเรื่อยๆกัปตันเจเรนบรันสันครับยังคงทำผลงานได้ดีดูการเล่นของตัวเขาค่อยๆลงตัวกับการเล่นเกมบุกของไมค์บราวน์นะครับหัวหน้าโค้ชคนใหม่วันนี้ทำ32 แต้ม 5 rebound กับ 10 แอสซิสต์ยิง 3 คะแนนไป 6 ลูก กลายเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ของนิวยอร์กนิกส์ครับที่มีเกมระดับอย่างน้อย 30 แต้ม 10 แอสซิสต์และมีการยิง 3 คะแนนลงอย่างน้อยอีก 5 ลูก ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนบรันสันเนี่ยดูดีวันดูดีคืนเลยจริงๆนะครับมิเคลบริจิตวันนี้เป็นอีกคนหนึ่งที่ค่อนข้างโดดเด่น 22 แต้ม 7 rebound 5 แอสซิสต์ขโมยไป 4 ครั้งยิง 3 คะแนนไป 3 ลูกโดยที่ไม่มี turnover เลยแม้แต่ครั้งเดียวทำได้ผลงานขนาดนี้นะครับโดยที่ไม่มี turnover เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยเด่นมากทั้งเกมรุกและก็เกมรับคาร์ลแอนโทนีทาววันนี้ก็สบายๆครับ 21 แต้ม 13 rebound ครับเป็น double double นิวยอร์กนิกส์บางช่วงเนี่ยนำห่างถึง 28 แต้มเลยนะครับแม้ว่าในช่วงท้ายก็ตามเนี่ยจะโดนไล่มาเหลือเพียงแค่ 10 แต้มแต่นำห่างขนาดนี้เกมมันแตกต่างกันมากๆครับโมเมนตัมมันสู้กันไม่ได้จริงๆสุดท้ายพวกเขาก็ชนะไปได้สบายๆครับ133-120 เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าในเกมวันนี้เนี่ยช่วงครึ่งแรกเป็นเกมที่
อือฮึ
3 ติดต่อกันแล้วนะที่นิวยอร์กนิกส์สามารถทำแตะระดับอย่างน้อยได้ 77 แต้มและจบเกมในวันนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่ 3 ติดต่อกันที่พวกเขาทำแตะระดับอย่างน้อย 130 แต้มได้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของนิวยอร์กนิกส์ด้วยเช่นเดียวกันพวกเขาชนะในบ้านนะครับ7 เกมรวดนี่ถือว่าเป็นการออกตัวในฤดูกาลที่ดีที่สุดในบ้านของตัวเองตั้งแต่ปีฤดูกาล
อือฮึ
2012-2013 ตอนนั้นชนะในบ้าน 10 เกมรวด เหลืออีก 3 เกม เดี๋ยวมาดูกันซิว่านิวยอร์กนิกส์ที่นำโดยไมค์บราวน์นะครับจะสามารถทำได้แบบนั้นหรือเปล่า น่าสนใจมากๆครับ
นิกส์ดีแล้วก็ลงตัวเข้าที่ขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะเอมิเน่โดยเฉพาะเกมบุกสไตล์ของไมค์บราวน์ค่ะ ลุยเข้าไปแล้วก็ดีดออกมาเป็นการแบ่งเบาภาระกัปตันอย่างเจเรนบันสันได้เป็นอย่างดี แล้วก็ใช้งานสำรองได้มากขึ้นจริงๆค่ะ
ใช่
ทีนี้เราขยับไปดูคู่ต่อไปกันบ้างนะคะเพื่อนๆ Toronto Raptors ไปเยือน Brooklyn Nets ค่ะ นี่ก็ไม่ผิดคาดเลยนะคะ Raptors ค่ะได้ Brandon Ingram ทำไป 25 แต้ม 5 rebound 4 assist กับ Immanuel Quickley ค่ะที่ทำไปอีก 10 แต้มจาก 24 แต้มของตัวเองในช่วง quarter สุดท้าย พวกเขา rebound ดีกว่ามากเลยค่ะ 50 ต่อ 36 ครั้งค่ะ ยิง field goal ไม่ว่าจะ 2 หรือว่า 3 คะแนนก็ดีหมด พวกเขากด Nets อยู่เลยค่ะ แล้วก็คว้าชัยชนะไปได้ 119 ต่อ 109 Raptors ชนะ 5 จาก 6 เกมหลังสุดแล้วนะคะ
ขอปิดท้ายกับ Golden State Warrior นะครับ วันนี้เดินทางไปเยือน OKC Thunder ทาง Golden State Warrior ได้ Stephen Curry กลับมาลงสนามทำการแข่งขันหลังจากเบรกไป 3 เกมเนื่องจากไม่ค่อยสบาย ช่วง quarter แรกนะครับ ผ่านไป 2-3 เบรกแรกเนี่ย เรารู้สึกว่า โอ้โห วันนี้ Golden State Warrior สู้ดีแฮะ มีการ run คืน มีการนำด้วยนะ แต่พอเวลาผ่านไปอีกสักแป๊บหนึ่งครับ ไอความรู้สึกแบบนั้นมันค่อยๆหายไป ในขณะที่ Golden State Warrior พยายามสุดใจแล้ว OKC หันไปยังดูเล่นแบบชิลๆเลย และแต้มมันก็ห่างไปเรื่อยๆ สเตฟาน เคอรีกลับมาในเกมวันนี้นะครับ เราเห็นกันชัดเจนว่าสภาพร่างกายของเขายังไม่ค่อยเข้าที่ การยิงต่างๆ 3 คะแนนหรือว่าจะเป็นการทำแต้มต่างๆของตัวเขามันยังไม่ค่อยเข้าที่ครับ
อือฮึ
เหมือนพละกำลังมันยังไม่ลงตัว วันนี้มีเพียงแค่ 11 แต้ม การเล่นเกมรับก็ไม่ค่อยดี มีอยู่จังหวะหนึ่งเข้าไปประกบใส่ไอเซโจนะครับ แล้วก็โดนฟาวล์รุนแรงระดับหนึ่ง เพราะว่าไม่มี landing space ให้กับไอเซโจ ไอเซโจลงมาเหยียบเท้าบริเวณของสเตฟนะครับ เกือบจะเป็นข้อเท้าพลิกด้วย กรรมการดูภาพช้าก็เลยปรับให้เป็นฟาวล์รุนแรงระดับหนึ่ง เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่านี่ก็คือประวัติศาสตร์เช่นเดียวกัน เพราะว่าฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่
อืม
17 ในชีวิตการเล่น NBA ของสเตฟเอง เขาเพิ่งโดนฟาวล์รุนแรงระดับหนึ่ง วันนี้เนี่ยแหละ เล่นมาเป็นพันกว่าเกมนะ เพิ่งมาโดนวันนี้เนี่ยไอเซโจกับสเตฟานเคอรีร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ครับ
ค่ะ
คนอื่นๆในทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นจิมมี่บัตเลอร์โจนาธานคูมิงการวมไปถึงเรมอนกรีนทุกคนในสนามครับพยายามทุกอย่างอย่างเต็มที่แต่มันก็ไม่ไหวจริงๆ วันนี้ Warrior ไม่มีอัลฮอร์ฟอร์ดนะครับที่เจ็บบริเวณนิ้วเท้า ทางทีมก็ให้เบรกไปก่อน ตรงกันข้ามกับ OKC Thunder มากเลยครับที่ยังคงชิลๆมากแม้ว่าไม่มีลูดอสแม้ว่าไม่มีตัวหลักอย่างเจดับด้วยนะครับเชคือเจสอเล็กซานเดอร์วันนี้ 28 แต้ม 5 rebound 11 assist เป็น
อือฮึ
double double สบายๆ เล่นเพียงแค่ 3 quarter อีกแล้ว
ทำไมต้องทำหน้าอย่างนี้ด้วยอะ 3 quarter เอง
เพราะว่าพรุ่งนี้ร่างกายจะสดมาก แล้วก็เตรียมตัวเจอกับ
<laughs>
LA Lakers เชตโฮมเกรนนี่ยิ่งสุดยอดมากเลยนะครับ ในเกมวันนี้ยิง field goal ไม่พลาดเลยทำไป 23 แต้ม 11 rebound วงในวงนอกมาครบหมด field goal 100%นี่ถือว่าเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ของ OKC Thunder เลยนะครับ ที่มีเกมระดับอย่างน้อย 20 แต้มกับ 10 rebound โดยที่ยิง field goal ระดับ
อือฮึ
100%ขนาดนี้ ไม่มีผู้เล่นคนไหนของ Golden State Warriors สามารถเอาเช็ดโฮมเกรนอยู่เลยครับ รูปร่างก็เป็นรองศักยภาพก็เป็นรอง ไอเซโจกับ AJ มิเชลวันนี้ก็เล่นง่ายๆนะครับ เกมห่างไปเรื่อยๆครับ สตีฟเคอร์ก็ยกธงขาวตั้งแต่หัววัน
ค่ะ
ไม่ไหวจริงๆครับ ไม่ว่าจะยื้อต่อไปก็ไม่มีประโยชน์ครับ ให้เบรกไปเลยดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวต้องเจอกับสเปอร์อีกเยอะเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็เลยโดน OKC Thunder ถล่มยับเลยครับ 126-102 OKC Thunder ชนะในบ้าน 5 เกมติด ในขณะที่ Golden State Warriors เล่นเกมเยือนนะครับ ตอนนี้เนี่ยชนะ 1 แพ้ไป 6 1 ที่ชนะเนี่ยชนะทีมไหนรู้ไหม LA Lakers นัดเปิดฤดูกาลเกมแรกเกมเดียว หลังจากนั้นแพ้เรียบไปหมดเลย และเพื่อนๆคิดดูนะครับ หลังจากจบเกมวันนี้เนี่ย Warriors ต้องเล่นนอกบ้านอีก 5 เกมติด โอ้โหจะไหวไหมเนี่ย
โอ้โห แต่ไม่เป็นไรค่ะมิเน่ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่ะ9โมงครึ่งนะคะใน AIS Play ค่ะ LA Lakers จะเอาคืนให้กับแฟนๆ Golden State Warriors เองค่ะ
ไหวเลย
ไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ หลังจากจบเกมนะคะเดรมอนกรีนก็ให้สัมภาษณ์ค่ะ บอกว่าย้อนกลับไปเนี่ยตั้งแต่ตอนที่เทรดจิมมี่บัตเลอร์เข้ามาร่วมทีมนะคะพวกเขารู้สึกว่าทุกคนมีความกระตือรือร้นอยากจะคว้าชัยชนะ
ใช่
แต่ว่าตอนนี้เขาไม่รู้เป็นอะไรเขารู้สึกว่าแบบความรู้สึกแบบนั้นมันไม่มีแล้วมันหายไปก็เป็นแบบนี้นะคะเอมิเน่พอเวลาแพ้มากๆแล้วค่ะบรรยากาศมันก็จะแบบอึมครึมนิดนึงค่ะ
ใช่
และยังไม่พอค่ะเอมิเน่2เกมต่อไปนะคะเจอกับสเปอร์2เกมติดเลยจะบอกว่าตอนนี้กับเวมบี้เอเลียนสิทธิ์วัดเซาลินคือพร้อมมากๆเหนื่อยอีกแน่นอนเลยทีเดียวค่ะ
ใช่
และสำหรับคู่ที่เหลือในวันนี้นะคะ Philadelphia 76ers ได้ลูก follow rebound เกมบุกของ Kelly Oubre Jr. ท้ายเกมทำให้เฉือนเอาชนะ Boston Celtics ไปได้แบบระทึกอีกครั้งหนึ่ง 102-100 ขึ้นนำซีรีส์ฤดูกาลปกติ 2-1 ยูทาห์แจ๊สเปิดโหมดโกยแต้มถล่มเพเซอร์เละเลย 152-128 เป็นแต้มที่มากที่สุดของลีกฤดูกาลนี้เพเซอร์จนถึงตอนนี้ของฤดูกาลชนะแค่เกมเดียวเองค่ะ แพ้ไป 10 เกมเทียบเท่ากับการออกตัวฤดูกาลที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีมเดวานาแกสยังได้ฟอร์มสุดยอดของนิโคลาโยคิช 35 แต้ม 15 rebound 7 แอสซิสต์ยิง field goal 84.2% โหจริงๆ บอสใหญ่ของเราเอาชนะ Sacramento Kings ไปได้ไม่ยาก 122-108 โยคิชเจอกับซาโบนิส 6 เกมหลังสุดชนะรวด และวันพรุ่งนี้ค่ะ 9 โมงครึ่งใน AIS Play ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ LA Lakers เจอกับ OKC Thunder ค่ะ แล้วว่าเป็นเกมแรกในฤดูกาลนี้เลย ที่พวกเราทั้งสองคนได้พากย์เกมของ LA Lakers จะเป็นเกมที่แบบน่าดูสุดมันมากๆค่ะ
ใช่ครับ
ดังนั้นวันพรุ่งนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ วันพรุ่งนี้คิดว่า Lakers จะไหวไหม <laughs> หรือว่าจะเป็น OKC ไม่สิ ต้องเป็น Lakers สินะก็ไปพูดคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆ อย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือจีเดของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ